สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปกันในรายการ
ยิปซีโอซีบรีกร รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ ผู้มาเป็นประธานเหมือนเดิมทุกรอบ ก็มาแล้ว นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว
อะไรได้กลุ่มเดียว โอ้แชร์ไม่ได้ อัพแอร์ใหม่
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยซีแรนนะ และตามด้วยคำถามถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ก็มาเหมือนเดิมนะครับสำหรับรายการของเราครับนะซึ่งมาทุกวัน นะเพราะว่าทีมงานเราเนี่ยมีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเพราะฉะนั้นถามมันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเมื่อกดแชร์แล้วนะตามกติกามารยาทกลางครับที่เราได้ตั้งเอาไว้นะอืม
ไม่สามารถแชร์ได้
ไม่เป็นไรอาจารย์ลบแชร์ไปแล้ว
<sighs> ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามนะคะ มีกติกาดังนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปข้างหน้านี้นะคะ ดูครอบคลุมระยะเวลาสามวันค่ะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ อยากจะดูเรื่องอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูส่วนตัว อ่ ตรวจองค์ตรวจเทพให้เทพพลังจิตนะคะดูด้วยพลังจิตนะคะ ดูส่วนตัวข้างหน้าไอ้ดูส่วนตัวในช่องแชทเท่านั้นนะคะมี อะไรเข้ามาแชททักแชทได้นะคะ สนใจดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพทักแชทมาได้นะคะมีค่าครูนะคะ ทักแชทมาได้นะคะมีค่าครูนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรข้างหน้านี้ดูเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีดูเรื่องทั่วไปนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ อย่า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 ติดกัน ให้ห่างๆ
สำหรับใครที่ต้องการออกฤกษ์ ฤกษ์ที่เกี่ยวกับการตั้งศาลหรือการเปิดร้าน ก็ติดต่อสอบถามได้ครับ แชร์แล้วแบมยี่สิบสามีรักและคิดถึง ลูกแบรนด์ไม่ครับเชื่อนี้ครับ
แชร์แชร์แล้วค่ะแบมยี่สิบสามียังรักและคิดถึงกับเรากับลูกบ้างไหมคะช่วงนี้เขาเงียบไป คิดถึงค่ะ
อืม
คิดถึงแม่บ้านนะใครคิด
ขอให้แชร์หน่อยนะ ชื่ออะไร
แชร์แล้วพิมพ์ไม่มีแชร์
ไม่มีผู้แชร์ไม่ตอบครับนะกดแชร์ออกไปก่อนครับ อย่าลืมคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
นะคะ ท็อปท็อปจะได้กลับไปคบไหมท็อป
หืม
ท็อปจะได้กลับไปคบไหม
ไม่รู้สิ
นี่ไงท็อป
ก็กดแชร์ก่อนสิ ไม่กดแชร์แล้วจะไปตอบไงเล่านะ นะ
เนี่ยถามเนี่ยคุณเนี่ยค่ะชื่ออะไรคะบอกชื่อเล่นด้วยนะคะท็อปเขาถามว่าท็อปจะกลับไปคบกับเขา
เดี๋ยวอาจารย์โอ้
ล้อเล่น
คืออาจารย์โอ้เล่น
เออ ทำไมทำไมทำไม
เล่นแล้วรอเดี๋ยวสิ
ทำไมต้องกดอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะมัน เหมือนไปเร่งเขาให้เขาถามอะไรก็ได้แล้วแต่เขาดิ
ก็ใช่เขาถามไงแต่ไม่แชร์แล้วให้ดูไงอ่ะ ต้องให้ดูให้เห็นให้รู้ไงเออ
เราก็บอกแล้วเราก็บอกแล้ว พอแล้ว เฮ้อ
นะกดแชร์ออกไปครับ ตามกติกามารยาทกลางครับนะ ถ้าไม่กดแชร์ผม ผมไม่ไม่ตอบนะ นะมาครับกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยค่ะ ดูเรื่องทั่วไปนะคะไพ่ยิปซีนะคะ การงานการเงิน ความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา
มาแล้วแชร์แล้วเอามา ได้เลือดแล้ว
แชร์แล้วค่ะพิมพ์สามท็อป ท็อปจะได้กลับมาคบกันไหมคะ ท็อปจะได้กลับมาคบกัน
ไม่ครับสามวันนี้ครับ นะ
สาววันนี้ยังค่ะ Hangman ยังไม่กลับนะคะ
นะ ยังไม่กลับมาครับสามวันนะเออ
อ่าใครดู
มาแล้วนิก
อ่ะ
อืม
คุณนิกค่ะสามีที่เพิ่งเลิกตอนนี้เขาอยู่บ้านหรือไปที่ทำงานเก่าเขาคะ อยู่บ้าน หรือไปที่ทำงานเก่า อันนี้ต้องดูสองใบอ่ะ
มันสองคำถาม
มันสองคำถามอะค่ะ
คือถามอะไรก็ถามแบบไอ้นี่หน่อยถามแบบเป็นจิตจลักษณะหน่อยไม่ให้ถามโยนโยน
ถามคำถามเดียวอาจารย์บอกแล้วถามคำถามเดียวนะคะถามคนละหนึ่งข้อนะคะ
เอามา ไม่แชร์
คุณพลอยต้องแชร์ก่อนนะคะ คุณพลอยคะ
นะกดแชร์ก่อนไป
จะสอบทหารราชการทหารอากาศติดไหม ปีหกสี่เลยอะแล้วแบบเราดูสามวัน
คือเราเราดูสามวัน
ถ้าอยากดูละเอียดนะคะรบกวนดูส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูนะคะ
เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับผมอาจารย์ท็อปนะครับได้ที่ Facebook โอ สิบ นะ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที ยู พี หนึ่ง หก ครับนะแต่ท่านอาจารย์โอไปสอบถามราคาได้นะครับนะ
ค่ะกดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพ เครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลต่างๆค่ะสนใจสอบถามได้ที่
ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานนะเออ นะ คือเวลาถามอะไรอะถามเป็นจิตจลักษณะแล้วผมดูแค่สามวันถ้าหนึ่งปีผมไม่รับประกันให้เพราะว่าถ้าจะรับให้รับประกันไปดูด้านหลัง
ต้องดูส่วนตัวมีค่าครูดูได้ทุกเรื่องนะคะ
นะ มาครับด้านหลังครับเพราะว่าต้องไพ่
ถ้าเกิดว่าเอาดูส่วนตัวนะดูส่วนตัวจะดูไพ่ยิปซีอย่างละเอียดเลยแล้วก็ถามไม่อั้นเลยนะคะในสิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีนะ
มาแล้วอ่ะมา
แชร์แล้วแนนคู่มั่นตอนนี้ เขารักและรักเราจริงๆไหมคะ
คือเขามั่นกับคุณแล้วอ่ะคุณต้องไว้ใจเขานะ
คู่มั่นตอนนี้เขารักเราจริงๆไหมคะ
เราดูแค่ว่าดีหรือเป็นยังไงนะปัจจุบันเฉยๆแค่สามวันนี้นะไพ่บอกชะตานำพาครับนะทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว
อืม เขาเป็นคู่ของคุณนั่นแหละค่ะนะ
อืม
อืม
เอานิก
โชคชะตามันนำพาให้คบพบกับคุณ สามีสามีที่เพิ่งเลิกเขาจะกลับมาคืนดีไหมคะ กลับมาคืนดีค่ะ
คือเวลาถามอะไรอ่ะคุณถามอ่ะ สร้างสรรค์สั้น
อย่างอย่างคุณพลอยอ่ะเดี๋ยวต้องต้องต้องแชร์ก่อนนะคะ แล้วก็สอบทหารเนี่ยไอ้ทหารอากาศ อาจารย์เราอาจารย์ดูสามวันนะคะ จะดูเรื่องอะไร
อืม
ที่ว่ามันอยู่ในสามวันนะคะ
คือ ผมจะเล่าให้ฟังนะ
อืม
ตำนานสอบทหารนี่ นะ ผมก็ เล่าให้ฟังอันนี้เรื่องจริงนะ ก็ไปสอบกับชาวบ้านเขาเหมือนกันเนี่ยแหละนะ ตอนนั้นไปสอบอะไรนะเขาเปิดสอบอ่ากองสาบันนะเออ เขาก็รับ นะ <laughs> เขาก็รับคนเยอะแยะรับคนเดียว มีคนไปสมัครวันนั้นอ่ะผมจำได้ประมาณพันกว่าคนในความในความรู้สึกผมลาตั้งแต่ตอนเห็นพันกว่าคนแล้ว นะ เออ เพราะอะไร มันมันต้องมีอะไรอยู่ในนั้นตั้งแต่ตอนแรกก่อนจะสอบแล้วนะ ผมถึงไม่นี่ไม่อยากจะเล่ามากนะมันมีมันมีคือพันกว่าคนนะรับคนเดียวคุณลองนึกเอาเองมันเกิดอะไรขึ้นนะนะ นะ
อืม
ไม่ต้องมากหรอกขนาดครูผู้ช่วยเนี่ย รับประมาณสองอัตรา คนไปสอบเนี่ยประมาณ เป็นพันน่ะ นะ ผมก็พูดตามจริง นะเออ
คือคือถ้าถ้าเขาถ้าเขามั่นใจตัวเองมากเขาก็จะไปสอบกัน
หลายๆครั้งอ่ะ เออ
แต่ถ้าเกิดใครที่มัน
มันมันเป็น
พอจะมีไหวพริบสักนิดนึง
จะรู้ไง
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาคงไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
นะ
อ่ะไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วหมดเวลาแล้วในดู
เอาเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
จานโอดูเลยอ้าว
คุยเพลินเลยนะคะอะ
ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังสินค้า วัตถุมงคลต่างๆค่ะ สอบถามได้ที่
ท่านอาจารย์โอ นะอะไร ฮะ
ไปเอาลงแล้ว
ยกไปแล้วไง
ยกไปแล้วถ้าเกิดว่าใคร
แล้วคุณนิกผมตอบให้คุณไปแล้วแล้วคุณยังไงเนี่ย
อ่ะ เราก็ตอบไปแล้วไง
อืมไปแล้วครับ
สาสามีที่เพิ่งเลิกเขาจะกลับมาคืนดีไหมไม่กลับใช่ไหม
ยังไม่กลับมาบันแหงแหวนไปแล้วอ่ะ
เออนั่นแหละ